คุณให้จังซี่กับลูกฉันได้ยังไงฮะคุณเป็นแค่ครูฝึกสอนน่ะมีสิทธิ์ยังมาตีเด็กน้อยขนาดนี้ฮะ
ผมเป็นครู บ่ว่าจะเป็นครูธรรมดาหรือครูฝึกสอน ผมก็มีสิทธิ์ที่สั่งสอน อีกอย่างผมใส่วิธีการตักเตือนดีๆ ผมเคยใส่กำลังกับเด็กน้อยผู้ใด
โอ้ยอย่ามาบอกว่าตักเตือนดีๆอันนี้ห้อยไม่เลี้ยวคักๆคุณตีลูกฉันขนาดนี้ได้ยังไงฮะ
ผมบ่เคยใส่กำลังกับผู้ใด
โอ้ยอย่ามาเว้า
ผมยืนยันได้ครับ ไอ้นักรบไม่เคยตีเด็กครับ
โอ้ยโตอย่ามาเว้าเลย โตเคยไปเรียนกับมันตีจังมาออกรับแทนมันเนี่ยฮะ ตีเด็กน้อยนะนิสัยบ่ดี เศร้าบักน้อยเดี๋ยวแม่จัดการเองบ่ต้องยุ่งเรื่องของผู้ใหญ่
เนี่ย เอะอะโวยวายหยังกัน มีหยังกัน
อุ้ยตายยิ่งยอดอยู่บ้านก็ดีแล้วจ้ะเจ้ามาเบิ่งดูลูกชายเจ้าน่ะเฮ็ดลูกข่อยเนี่ยมึงแพ้บักใหญ่เลย
เนี่ยนักรบ ไปตีลูกเขาบ่
บอกครับเด็กน้อยมันหยอกกันเอง
อุ้ยเจ้ามาเบิ่งด้วยเนี่ยแผลบักใหญ่ไหม
เนี่ยของคำน้อย ว่ามาตรงๆว่าแผลเนี่ยเกิดจากอิหยัง
บอกพ่อใหญ่แล้วไปลูก
บอกมาตรงๆห้ามกี่ตัวนะ ห้ามกี่ตัวทำโทษหนักเลย จากหยัง
ผมเฮ็ดเองครับ
เอา
ผมเล่นกับหมู่ครับ ก็เลยได้แผลครับ
บักน้อย มึงก็ขี้ตั๋วแม่แม่เขาบ่เคยสั่งเคยสอนให้มึงขี้ตั๋วฮะมึงก็เป็นเด็กจังซี่ฮะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ค่อยๆสอนเอา เดี๋ยวไปอบรมค่อยอบรมกันเด็กน้อยอยู่
เฮ็ดให้เสียผู้ใหญ่อัน ข่อยขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ ขี้ตัว ขอโทษกฐินกับนักรบน้ำเด้ออันเสื้อที่มันเปื้อนน่ะฉันเอาไปซักให้บ่จ๊ะ
โอ้ยบ่ไปยังบ่ไปยังบ่ไปยังเนี่ยกลับบ้านไปอบรมลูกชายของเจ้าให้เป็นคนดีอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเที่ยเนี่ยคอยให้อภัยแต่ว่าอย่ามีเที่ยหน้าอีกเด้อ
จ้ะท่านไหนฉันกลับก่อนเด้อจ้ะ ไปหน่อยห้องขี้ตัว
ใจเย็นก็คอยสอนก็คอยอบรม
ไป อยากอายเขาว่าเมื่อ
พ่อครับผมกลับกันนะครับ
หยุด เนี่ย ไปเองเสียมันเหม็น อยากอายชาวบ้านเขานำ นักรบ พากฐินไปอาบน้ำ พากฐินไปอาบน้ำ
ครับผม
หยุด ห้ามอาบห้องเดียวกัน
ได้ครับผม เจ็บหลายบ่นี่
บ่ค่อยเจ็บ
ขอบคุณเด้อสิมาซอย
บ่เป็นหยังเรื่องส่ำนี้
ตอนแรกว่าสิบ่ได้พ้อกันแล้ว
เธออาจใจดีเกินไป เดี๋ยวสิถูกเอาเปรียบ
ขอบใจหลายเด้อที่คอยเป็นห่วง
บ่เป็นหยัง เอ้าแล้วอาบน้ำนำกันพอสิบ่ว่าติ
บ่ว่าดอกเฮาอาบอยู่หลังบ้านเฮาบ่ได้อาบในห้องนำกัน
เฮ้ยนักรบ
เชี่ย
พอ เนี่ยนักรบเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วไปหาเสื้อผ้าใหม่มาให้กฐินใส่เด้อ เดี๋ยวกลับบ้านชุดนี้ เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำใหม่อีก
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
บ่ต้องมายิ้มหลายหรอก เดี๋ยวสิหาว่าบ่มีน้ำใจบ่อยากให้ย่างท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 งกลับบ้าน
ขอบคุณครับ ล่างตัวของนั่นน่ะแม่